เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ กับพื้นที่กว้างๆในราคาไม่แพงครับ บ้านหลังใหญ่ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวานะครับ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแบบกว้างๆกันเลยนะครับ มีโถงรับแขกกว้างมากครับ นอนได้ ยี่สิบ คนกันเลยทีเดียวนะครับ จะปาร์ตี้ จะสังสรรค์ จะสัมมนาก็จัดได้เลยนะครับ หลังนี้รีโนเวทใหม่ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใหม่อย่างดี ห้องใหญ่มีพื้นที่เหลือๆนะครับ ซื้อเก็บก็คุ้มนะครับ ซื้อไว้อยู่อาศัยก็เหมาะ อยู่ในแหล่งชุมชนบรรยากาศดีมากๆนะครับ เป็นบ้านสไตล์วินเทจล้านนานะครับ จอดรถได้เพียบเลยนะครับ ภายในตัวบ้านก็สภาพพร้อมอยู่นะครับ ตกแต่งพร้อมอยู่เลยสไตล์วินเทจล้านนาครับ ย้อนยุคแบบทางเหนือนะครับ ราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ หลังนี้ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายครับ พิกัดนะครับอยู่หนองแก้วนะครับ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ หลังนี้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ อยู่ใกล้กับวัดสันทรายแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ วัดสันทรายหรือว่าวัดหางดงนะครับ ก็พื้นที่รอบๆก็กว้างขวางเหลือเฟือนะครับ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น เหมาะพักเหมาะอยู่อาศัยมากๆเลยครับ ลูกเด็กเล็กแดงก็วิ่งเล่นกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สองล้านห้าแสน บาทครับ หลังนี้เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็สายตรงกันเข้าไปได้ครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ